สวัสดีครับ เพื่อนๆพบกับเกษตรกินได้ by นพดลครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหลังบ้าน นะครับของแปลงเกษตร ในสวนฝรั่ง นะครับไม่ใช่เรื่องง่าย ก็คือการดูแล ปลูกง่ายครับ แต่การดูแลให้มันเป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง อย่างที่เราต้องการ ไม่ง่ายครับ ต้องมีแรงกาย แรงใจ สำคัญอีกอย่างก็คือ แรงเงินด้วยครับ เพราะการทำเกษตร มันใช้เวลาพอสมควร นะครับเกษตรต้องใช้เวลาเป็นหลักนะครับ อย่างฝรั่งของผมแปลงนี้ฝรั่งกิมจู นี่ก็อายุได้2 ปีแล้วครับเข้า2 ปีนี้แหละ เห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลา วันนี้ก็ ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ วันละ5 ต้น10 ต้น20 ต้น รวมไปถึง หญ้า วัชพืช นะครับ ก็ต้อง ถากต้องถาง ต้องใช้แรงกาย พอสมควรนะครับ ใครที่คิดว่า เดี๋ยว เกษียณแล้วจะออกมาทำเกษตร เผื่อด้วยนะครับ ถึงตอนนั้นแล้ว ยังมีแรงที่จะ ทำอยู่ไหม นะครับเหลือแรงไว้ทำด้วยนะครับ แรงเงินก็ต้องมี ถ้าเกิดไม่มีแรง ทำก็ต้องจ้างนั่นแหละครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ รายจ่าย แฝง นะครับ วันเดี๋ยวนี้ก็วันหนึ่งก็300อย่างต่ำนะครับอย่างต่ำก็300แล้ว ถ้าเกิดรัฐบาลประกาศขึ้น400ค่าแรงขั้นต่ำ400เอาตาย จ้าง300จะมีคนมาทำให้ไหมเนี่ย นี่ครับหลังบ้าน ของงานเกษตร จริงๆอยากเอาฟางมาคุมโคนเลยแหละครับ แต่แถวบ้านของผมเขาเลี้ยงไก่กัน มันเป็นอุปสรรคมาก พอดีสวนมันเป็นติดกับชุมชน เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ ไม่เป็นไรปล่อยโล่งๆอย่างนี้ก็ดีนะครับ ป้องกันพวก มดพวกแมลงมันแอบมาอาศัยอยู่นะครับสังเกตดูตรงไหนถ้า โคนต้นฝรั่ง ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงเนี่ย ไปเคลียร์ออกดูนี่ โอ้มด มดแมลง แอบมาดี นะครับ แต่ข้อดีก็คือมันก็ช่วยปกคลุมความชื้นให้หน้าดินเราไม่แห้งเกินไป นะครับเรื่องนี้เรื่องของการปกคลุมโคลน ก็อยากจะพูดเรื่อง นี่แหละนะครับ คนจะทำสวน คิดให้ดีครับ มันบางทีมันก็เหนื่อยกว่าที่เห็นหน้าบ้านนะครับ บางทีเห็นหน้าบ้านสวยๆเอาฝรั่งออกไปขายโอ้ยได้เงิน วันนี้ได้เงินอีกแล้ว แต่กว่าจะได้เงินก็ ไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็ ทุกอาชีพแหละครับมันก็ยากหมดนะครับ หลังจากตัด กิ่งแต่ง กิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินทำไปเรื่อย ช่วงนี้มันดอกมันกำลังจะออก เป็นเล็กๆอยู่เดี๋ยวจะถ่ายดูวันหลังนะครับ น่าจะอีกสักประมาณเดือนหนึ่งอะครับถึงจะเริ่มออกดอก ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ แต่ก็มีบางต้นที่มีติดเริ่มติดลูกแล้วก็มี หลังจากนี้กี่เดือน ถึงจะได้ ห่อผมก็ว่าอีกสักประมาณสัก2 เดือนนะครับ ถึงจะเริ่มได้ห่อ วันนี้เป็นงานหลังบ้านก่อนนะครับ ก็มีเหลือนิดหน่อยนะครับมีบ้างพอได้กินได้ขายนิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะ เริ่มจะหมดแล้วนะครับในชุดที่ผมทำตั้งแต่ ประมาณหลังปีใหม่ ชุดนั้นห่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ถือว่าเยอะพอประมาณ ราคาดีด้วยนะครับไม่ราคาก็ปกติครับมาตรฐาน 30-40 บาท แต่ขายดี เพราะว่าฝรั่งออกน้อยมากนะครับ น่าสนใจนะครับอีกอาชีพหนึ่งก็คือการทำฝรั่งนะครับเพราะว่ามันมีรายได้ตลอด แต่ต้องทำให้เป็นนะครับ ลองไปดูสวน ใหญ่ๆนะครับหรือจะลองทำเองสัก5 ต้น 10 ต้นนะครับเริ่มจุดเล็กๆก่อนนะครับ ผมเองก็เริ่มจาก5 ต้น เริ่มศึกษาเริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเป็น60 ต้น 60 ต้นเสร็จผมก็ ขยายพันธุ์เองครับตอนกิ่งขยายไปเรื่อย ก็มาเป็น400 ต้นนี่แหละนะครับทีนี้ ปัญหามันก็เกิดละ ก็คือเรื่องแรงงานเจ้าของนี่แหละมันทำไม่ทันครับ ทำ2 คนกับแม่บ้าน ลูกเขาก็ไปทำงานของเขา คนเฒ่าอยู่สวน2 คน ก็มีเวลาทำวันละนิดวันละหน่อยครับไม่ได้เยอะอะไร แต่สนุกดีครับเพื่อนๆ อยู่ที่ใจนะครับ ใจรัก งานหนักก็เบาใจไม่เอางานเบาก็หนักนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนกัน นะครับ ยังไงก็อย่าลืม ส่งกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตร ช่องใหม่นะครับ ช่องเล็กๆเพิ่งทำได้ไม่นานนะครับเพิ่งทำช่อง YouTube ได้ไม่นาน แต่ก็มีคนติดตามเกือบ 1,000 คนแล้วนะครับขอบคุณมากขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยว ผมก็จะพาไปดูสวนมะนาวบ้าง นะครับผมไม่ได้ปลูกแค่ฝรั่ง มีมะนาวฝรั่งมะนาวนี่ปลูกก่อนเลยนะครับประมาณ 7-8 ปี 9 ปีได้แล้วมั้งครับมะนาวผมนะครับ เป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่ก็ยังน่าปลูกอยู่นะครับยังอยู่ในกระแส ผมว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำกิ่งพันธุ์มะนาวใส่กระถาง ออกมาให้เพื่อนๆได้ดู ให้ได้ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ฝรั่งก็มีคนถามว่ามีกิ่งตอนไหม ยังไม่ได้ทำ เริ่มทำไว้ประมาณนิดเดียวนะครับจะค่อยๆทยอยทำไปช่วงนี้จะ แตกกิ่งก่อน เพราะว่ามันเข้าหน้าฝน เสียดายนะครับ ใกล้จะเที่ยง ทำไปวันละนิดละหน่อยครับเพื่อนๆทำโคนทำต้นทำไปเรื่อย เหนื่อยก็พัก ไปเพื่อนๆเที่ยงแล้วใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ